เห็นแบบนี้แล้วจะเลิกกินเม็ดแมงลักเชื้อราที่ไม่มีชีวิตแต่ติดหัวเราตลอดไป หวังจะมั่นใจขึ้นจากการแก้ปัญหาหัวล้านผมบาง ตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยเทคนิคอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายกลายเป็นเหมือนมีเชื้อราบนหนังศีรษะอย่างที่ทุกๆ คนเห็นเลยค่ะถ้าหลายๆท่านคิดว่าการสักเม็ด dot ๆเล็กๆบนหนังศีรษะเป็นเรื่องง่าย อย่างเคสนี้เป็นการสักมาจากร้านสักตัว ไม่ได้บอกร้านสักตัวไม่ดีนะคะ แต่ว่าการสักหนังศีรษะกับการสักตัวเป็นคนละเทคนิคกันค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การสักหนังศีรษะหรือที่เรียกว่า เอส เอ็ม พี จะมีเทคนิคการสักบนหนังศีรษะเป็นตอเม็ดเล็ก ๆ ลอกเลียเส้นผมมีความยากในเรื่องของการออกแบบและก็ดีไซน์ หากไม่มีความชำนาญนะทำให้เม็ด dot ที่เราสร้างเนี่ยมีขนาดใหญ่ มีความเป็นปื้นแล้วก็ไม่ธรรมชาติ ซึ่งการเลือกเม็ดสีที่ใช้ในการสักหัวมีความแตกต่างจากการสักคิ้วหรือสักตัวค่ะ ดังนั้นเทคนิคหรือเข็มที่ลงไปบนหนังศีรษะเนี่ยหากเรานำสีสักคิ้วหรือสีสักตัวมาใช้ในการสักหนังศีรษะ ก็อาจจะมีการฟุ้งหรือการกระจายอย่างที่เห็นได้ในภาพค่ะ รวมไปถึงการเลือกเข็มนะคะ หากช่างสักคิ้วนำเข็มที่ใช้ในการสักคิ้ว เข็มที่ใช้ในการสักตัว แล้วเลือกผิดประเภทนะกับการสักหนังศีรษะ ผลที่ได้ก็จะเป็นดังในภาพค่ะสำหรับกรณีนี้นะคะ อาจารย์แก้วแนะนำให้ลูกค้านะคะ ลบก่อนค่ะ เพราะเราไม่สามารถสักทับจุดไหนได้ หนังศีรษะของเขาไม่มีเส้นผมแล้วนะไม่สามารถช่วยปกปิดตรงไหนได้เลย การลบจึงเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดสำหรับเคสนี้ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผมบางนี่คือปัญหาโลกแตกซึ่งยากมากๆในการแก้ไขดูดีๆค่ะกับใครที่เป็นช่างสักคิ้ว ช่างสักตัว หากต้องการให้บริการเพิ่มอาจารย์แนะนำเรียนเพิ่มนะคะ ฝากไว้นะคะ คอร์สนี้ราคาไม่ได้แพงเลย สถาบัน Thailand Beauty Center ของเราเป็นที่แรก ๆ ที่มีหลักสูตร เอส เอ็ม พี ในการแก้ปัญหาผมบางครบวงจรที่สุด เรามีสอนตั้งแต่ Scalp Painting เอส เอ็ม พี Speed Nano Auto Nano อาจารย์แนะนำว่าควรศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งความรู้นี้จะทำให้คุณสามารถต่อยอดในธุรกิจความงามเพิ่มรายรับให้กับร้านของคุณ กดบันทึกคลิปนี้ไว้ดูซ้ำนะคะ ไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ